สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาและเด้อ นี่วันนี้ เราก็เอาของที่อยู่ด้านล่างของเราเด้อขึ้นมาไว้ ข้างบนระเบียง เพราะว่าข้างล่างเราจะเพื่อจะทำงานกัน นั่นแหละวันนี้พี่ช่างก็จะมาติด เชิงชายเด้อ นี่เชิงชายตรง ข้างหน้านะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นี่ตอนนี้ก็ของก็ขึ้นมาข้างบนแล้วส่วนหนึ่ง ตรงไหนที่เราเอาเข้าไว้ได้ก็จะเก็บไว้ เข้ามุม แล้วค่อยโยก ค่อยย้ายเอา เห็นไหมเพื่อนกำลัง นู่นส่วนตรงนู้นก็จะติดเด้อ ติดไอ้ฟิวไอ้เขาเรียกอะไรนะแผ่น กันฝนสาดตรงนั้นนะ ฝั่งนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ฝั่งนี้ก็ พ่อเพิ่นเอาเชล่าขึ้น ไม้เชล่าขึ้นเรียงให้ตรงนี้จะได้สวยงามนี่ <coughs> ของก็ขึ้นบนระเบียงแล้วตอนนี้เพื่อนกำลังเจียเหล็ก เพื่อสิให้มันเนียน ให้มันรับกับแผ่นเชล่า เอ้ยเชิงชายเชิงชาย ใส่เชิงชาย ไว้ตรงนี้มองเข้ามามันจะได้ มันสิรับกันกับบ้านพอดีแล้วมันจะมีความสวยงาม นั่นแหละเพื่อความสวยงามก็เราใส่เชิงชายเข้าไปเห็นปะ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนเดิมนู่นนะวิวบรรยากาศท้องนา นั่นแหละ
ตาเสร็จแล้วพาไปอาบน้ำอยู่นั่นกันก่อน
นี่ เชิงชายแผ่นแรกขึ้นมาแล้วเด้อ เชิงชายต้องให้ผู้ชายติดเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเชิงชาย
มุยออกกันเป่า
เห็นบ้าคนนะเพิ่มกรณียิงแผ่น
แต่มันมุน
นี้แล้วมองออกมามันจะสวยงาม นี่มุมนี้เพื่อนก็จะติดเด้อฝั่งข้างนี้ก็จะติดเชิงชาย ให้มองออกมา ถ้ามองมาจากทางนู้นมันจะสวยงาม มันจะแบบประมาณว่าเพิ่มความ สวยงามเข้าไปอีกได้หลายเติบช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะเห็นไหม ถ้ามองมาจากฝั่งถนนเด้อ อันนี้เพื่อนกำลังยิงเดี๋ยว เพื่อนยิงเสร็จก่อนเดี๋ยวจะพาลงไปดูว่าอันเชิงชาย จะสวยงามขนาดไหนตอนนี้พี่เพชรก็หยุดตรงระเบียงนี่แหละ ตรงนี้ก็เปิดช่องเปิดช่องเพื่อ เอาลังขึ้นมา พวกอลังเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรที่มันเล็กๆขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนเพื่อเพื่อนจะได้ทำงานข้างล่างแบบสะดวก นี่เพื่อนก็ไล่ยิง เชิงชายมาแล้ว หนึ่งแผ่น นี่ นี่เห็นไหม เพื่อน <coughs> พ่อมันใส่เชิงชายเข้าไปแล้วก็จะดูดีเด้อเห็นไหมนะ จะดูแบบ สวย ไปอีกแบบนึง เพื่อบังอัน รอยเหล็กและรอยสังกะสี เห็นไหมนู่นนะมันจะมองเราสบายตา
กินน้ำไก่
ส่วนด้านนี้ <coughs> เอา มือนี้คือได้ขับรถ <coughs> ฮะพี่ปุ้ย มือนี้ได้ขับรถติมือเนี่ย นี่ เชิงชาย เสร็จไปแล้วหนึ่งแผ่น แล้วก็ นี่ด้านล่างก็จะโล่งประมาณนี้ เห็นไหม เพื่อนจะได้ทำงานง่ายขึ้นเพราะว่ามันโล่ง เห็นไหมนู่น ฝั่งนู้นก็จะเป็น ทางเดินของเรานี่เห็นไหมทางเดิน ไปสวนหลังบ้านเราเนี่ย ก็จะมาประมาณนี้แหละเดี๋ยวให้เพื่อนทำเสร็จก่อนจะได้เก็บของเก็บอะไรให้มัน เข้าที่เข้าทางเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้มันยังเก็บบ่ได้ยังบ่รู้ว่ายังเป็นยัง เห็นไหม ฝั่งนี้ก็ เขียวชอุ่มชุ่มชื่น
เนี่ยครับเป็นหมกยกครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ระเบียง ของเราเพื่อจะยิงเชิงชายให้หมดเลยนะโอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่ๆเด้อดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทแล้วก็เด็กๆเด้อไปแล้วบ๊ายบาย